รับของบางโพซัพพลายครับวันนี้ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับตี๋อ้วนเด้อจ้าตี๋อ้วนรถซิ่งกระบะรับจ้างนะครับ วิ่งงานลาล่ามูฟครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ วันอังคารนะครับ วันหยุดจากงานประจำของเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็เช้าๆนะครับ ประมาณ 9 โมงเกือบ 10 โมงนะครับ รับงานแรกครับ บางโพ ซัพพลายนะครับโอ้โหงานเด้งดีมากเลยครับวันนี้ เป็น ประตูนะครับ เป็นประตู24 บานนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นของไปที่เรียบร้อยนะครับกำลังเดินทาง จะไปส่งนะครับแถว มินบุรีนะครับ ห่างจากที่รับของก็ประมาณ30 กิโลนะครับ งานนี้ก็ อีกเช่นเคยครับ ราคาหวานเจี๊ยบ ไอ้ที่บอกว่าหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนี่คือไม่ใช่ว่าจะได้เยอะได้อะไรนะครับ ราคาตับแตกครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเดินทางไปส่งกัน แวะปั๊มนะครับ ประตู24 บานครับ จัดไปแน่นๆ โอเคไปส่งกัน ถึงแล้วนะครับ ถึงโกดังแล้ว ที่ส่งของนะครับ โคตรไกลเลย โอ้ ลงของกัน มินบุรีละลี1,300ไม่ทันละ พลาดงานนี้ ส่งของเป็นที่เรียบร้อยนะครับ งานนี้ วิ่งสบายสบายครับ กับราคาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ถามว่าคุ้มไหมนะครับ คำว่าคุ้มนะครับไม่มีอยู่ในหัวหรอกครับวิ่ง แอปนี้นะครับ ก็พออยู่พอกินครับ งานแรกก็จะ แบบนี้แหละงานแรกก็จะ ไม่ค่อยได้ จะไปได้งาน ใกล้จะเข้าบ้านนะครับเป็นบทสรุปนะครับ ว่าเราจะได้มากได้น้อยนะครับรถเราจะกินเยอะไหม นะครับ ว่าวันนี้เรา ออกมาวิ่งรถเนี่ยจะคุ้มไหม จะได้กี่งานนะครับ งานเกือบสุดท้ายนั่นแหละครับจะเป็นบท ชี้วัดนะครับว่าเรา
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3119
จะวิ่งงานได้มากได้น้อยเท่าไหร่ได้เงินเยอะ ไหม นะครับ ก็จะได้พอค่ากับข้าวหรือเปล่า งานแรกๆนี่ยังไม่ค่อยได้หรอกครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3119
งานแรกๆนี่แอปเขาจะเอาไปกินก่อนแล้วก็ น้ำมัน ช่วงแรกๆจะเอาไปกินก่อนนะครับ นี่วิ่งมาก็น้ำมันก็หมดแล้วเดี๋ยวต้องเติมอีก ผมจะเติมนะ จะเติมครั้งละ200ครั้งละ200ถ้าเกิดได้งานไกลก็จะ ประมาณได้2งาน ถ้าไกลมากๆก็ได้งานเดียว
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3119 อีก 4 กิโลเมตร
ถ้าไกลมากๆก็จะได้ประมาณงานหนึ่งนะครับ ต่อน้ำมัน200 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดวิ่งใกล้ๆก็ได้นู่นแหละได้ 3-4 งานนู่นแหละ ถ้าเกิดรับงานครั้งละ200 100 กว่าบาทแบบเนี้ย ก็พอได้วิ่งหลายเที่ยวอ่ะแต่ถ้าเกิดวิ่งไกลๆอย่างเงี้ย งานหนึ่งก็จะอยู่ น้ำมัน200ก็จะอยู่ประมาณเนี้ยประมาณงาน2งานแค่นั้นแหละต้องเติมอีก นะครับ ปกติเนี่ยวิ่งงานแต่ละครั้งผมจะเติมน้ำมัน มากสุดนะครับ ประมาณ600นะครับ600นี่คือได้ยอดนี่พันเกือบ 2,000 นะ ถ้าเติม600อ่ะ เพราะว่าเช้าเราก็มีน้ำมันค้างถังไง นะครับ แต่แวะเติมน้ำมันก่อนแป๊บหนึ่ง นี่เราก็กะว่า จะได้งานกลับไหม ต้องมาลุ้นกัน เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับ ดีเซล200 บาทครับ สแกนจ่ายนะครับพี่ โอเคครับเดี๋ยวออกไปสแกนก่อน
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังถนน
โอเคครับ เติมน้ำมันไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็เราก็จะ กลับไปเปิดแอปนะครับ รอรับงาน ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับจนกว่างานจะเด้งนะครับจะไม่จอดนะครับเพราะว่า เรามาไกลนะครับไกลบ้านเราก็จะหันหัวกลับไปทางบางโพนะครับเผื่อจะได้รับงานแถวโน้นอีกนะครับเพราะว่า งานบางโพนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ วันธรรมดาจนถึงวันศุกร์ วันเสาร์นี่ก็ยังมีงานเรื่อยๆนะครับแต่วันอาทิตย์นี่ โซนบางโพเขาหยุดกันนะครับ วิ่งงานบางโพสบายครับ สบายตรงที่ว่า เราไม่ต้องยกขึ้นเราไม่ต้องยกลงนะครับเพราะส่วนมากจะเป็นไม้อัด เป็นไม้โครงนะครับ ถ้าเกิดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับลูกค้าก็จะให้ยกให้อะไรก็เขาก็จะระบุมาในแอปอะครับแต่ส่วนมาก นะครับ จากที่ผมวิ่งงานบางโพมาเนี่ย ส่วนมากจะแค่ขับไปขึ้นของแล้วก็ขับไปส่งของแค่นั้นเองสบายมากครับงานบางโพ นะครับค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับไม่เหมือนงาน แถวอื่นนะครับส่วนมากเจองานออฟฟิศเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะรับเท่าไหร่ นะครับ <coughs> เพราะว่าเราไป รับงานแถวโน้นเรายังสามารถ ทำเวลาได้ นะครับ ว่าวันหนึ่งเราวิ่งสัก3เที่ยวนี่ก็อยู่ได้แล้วครับงานบางโพ สบายด้วยแต่มันก็จะหนักหน่อย เพราะบางทีก็ยังเหมือนอย่างงานแรกวันนี้แหละครับ หนักนะครับแต่ก็สบายเพราะสบายตรงที่ว่าเราไม่ต้องยกขึ้น มาถึงเราก็ไม่ต้องยกลงนะครับ เขายกขึ้นยกลงก็แป๊บเดียวโอเคครับ ผมก็จะกลับไปเปิดแอปก่อน ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามไว้ด้วยนะครับ อยากจะให้ทำคลิปแนวไหนนะครับเกี่ยวกับสติกเกอร์หรือเกี่ยวกับ เติมเงินในระบบวิธีสมัครนะครับ ทำยังไงนะครับไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้นะครับถ้าเกิดผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับอันไหนที่ ถูกหรือไม่ถูกนะครับ พี่ๆก็รบกวนแนะนำได้นะครับแต่ ขออย่างเดียวนะครับอย่ามาด่ากันนะครับ <laughs> เพราะผมก็ไม่ได้ เก่ง <coughs> โทษทีครับ เพราะผมก็ไม่ได้เก่งหรือจะ เชี่ยวชาญนะครับ แต่จากที่ผมพูดไปนี่ก็คือ ที่เราได้สมัครมาแล้วแล้วก็ผ่านมานะครับ คือเล่าแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังนะครับ ก็ไม่ได้ อวดรู้อวดเก่งอะไรมากนะครับ ก็ แค่นั้นแหละครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ